สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองเซลล์กัลวานิก ซึ่งสารที่ได้ก็คือ ซิลเวอร์ในซิลเวอร์ไนเตรตและซิงค์ในซิงค์ไนเตรตครับ โดยบีกเกอร์ฝั่งซ้ายจะเป็นซิลเวอร์ในซิลเวอร์ไนเตรตและบีกเกอร์ฝั่งขวาจะเป็นซิงค์ในซิงค์ไนเตรตครับ โดยซิลเวอร์ในซิลเวอร์ไนเตรตจะเป็นขั้วแคโทด โดยจะมีค่า อี ศูนย์ เป็นบวก ศูนย์จุดแปดศูนย์ ส่วนซิงค์ในซิงค์ไนเตรตจะเป็นขั้วแอโนด โดยมีค่าคือ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก ครับ เมื่อเราทำการเปิดโวลต์มิเตอร์ จะทำให้เราเห็นค่า อี ศูนย์ เซลล์เท่ากับบวก หนึ่งจุดห้าหก โวลต์ โดยค่า อี ศูนย์ เซลล์เราสามารถหาได้จากสูตร อี ศูนย์ เซลล์เท่ากับ อี ศูนย์ แคโทด ลบ อี ศูนย์ แอโนด ซึ่งจะได้คำตอบเป็นบวก ศูนย์จุดแปดศูนย์ โวลต์ ลบ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่ากับบวก หนึ่งจุดห้าหก โวลต์ โดยบีกเกอร์ฝั่งขวาจะเป็นซิงค์ในซิงค์ไนเตรต จะเป็นขั้วแอโนด และเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งจะให้อิเล็กตรอนแก่ซิลเวอร์ในซิลเวอร์ไนเตรต และบีกเกอร์ฝั่งซ้ายจะเป็นขั้วแคโทด และเป็นปฏิกิริยารีดักชัน ซึ่งจะรับอิเล็กตรอนจากซิงค์ไนเตรต และจะเป็นปฏิกิริยารีดักชัน ซึ่งปฏิกิริยารีดักชันตรงนี้นะครับ ต้องมีการตัดทอน สอง อี ลบ โดยการนำ สอง ไปคูณทั้งสมการ ก็จะได้ดังภาพ และจะได้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ดังนี้ครับ